มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปาเพื่อลดค่าครองชีพให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องนะครับโดยให้ความช่วยเหลือน้ำประปาในวงเงินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเดิมที่สิ้นสุดไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เคยลงทะเบียนกับกปภ.แล้วสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีโดยไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำอีกนะครับสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยลงทะเบียนกับการประปาส่วนภูมิภาคนะครับก็สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาคหรือไปที่สำนักงานใหญ่สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคเขต หนึ่งถึงสิบ และสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคทั้ง สองร้อยสามสิบสี่ สาขาทั่วประเทศได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปซึ่งจะใช้สิทธิ์ได้รวมระยะเวลา สิบสอง เดือนนะครับเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ลงทะเบียนครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ